รถบัสเนี่ยที่จะพาคนที่จะฉีดวัคซีนอะไปฉีดยังอ๋อไม่ต้องโชว์นะคะ ที่นั่งเขาก็มีการแบบ กันมีบังเกอร์นี้นะคะ ถ้าใครจะฉีดเนี่ยคือเขาก็จะมีแบ่งว่าฉีดครั้งแรกกับครั้งที่2นะคะ สาวแซ่บที่เรียบร้อย ก็เจ็บเหมือนมดกัดจากที่เราไปฉีดวัคซีนมานะ เริ่มกันซึ่งเซตนี้มาจากฮอกไกโดนะคะ ฉีดวัคซีนโมเดอร์นาผ่านไปเป็นเวลา 10 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มปวดที่แขนนิดๆนะคะ แต่ว่าไม่มี สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็อบลุงนะคะ วันนี้สาวแซ่บจะพาเพื่อนๆไปดูรีวิวการฉีดวัคซีนเข็มแรกของสาวแซ่บในญี่ปุ่นนะคะ โดยกองกำลังรักษาตนเอง
ครับไปดูกันว่าการจัดการของคนญี่ปุ่นในการฉีดวัคซีนของคนในประเทศเป็นยังไง แล้วก็ผลจากการฉีดสาวแซ่บจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันเลย
ตอนนี้นะคะพี่อบลุงก็ขับรถไปส่งสาวแซ่บที่สถานีรถไฟนะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปฉีดมาแล้วเนี่ยค่ะกับเกิดปวดแขนหรือไม่สบายก็อาจจะปั่นจักรยานกลับบ้านไม่ได้นะคะ แล้วก็เราก็เลยใช้ condition นี้เนาะวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่พี่อบ
ในรถตอนนี้ 43 องศา
ในรถนะคะ อุณหภูมิ 43 องศา ส่วนในมือถือที่เราเช็คเนี่ย 32 องศา อากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะสาวแซ่บก็อยู่บริเวณหน้าสถานีโตเกียวนะคะกำลังจะไปขึ้นรถบัสเนาะมันเป็น free shuttle bus นะเขาชื่อว่าฮาโตบัสนะคะ ก็เป็นรถบัสเนี่ยที่จะพาคนที่จะฉีดวัคซีนอะไปฉีดยังศูนย์ของเขานะคะ ซึ่งศูนย์ที่ Japan Self Defense เขาตั้งไว้เนี่ยจะมีอยู่2ที่นะคะ ก็มีที่โตเกียวกับโอซาก้าเนาะ ซึ่งถ้าใครได้รับคูปองสำหรับการฉีดวัคซีนแล้วอะก็สามารถจองผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ การจองเขาก็จะมีแบบเป็นรอบๆนะคะ รอบประมาณแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย จะจองยากเหมือนกันเพราะว่ามันจะเต็มเร็วมากๆ 20 นาทีก็เต็มแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะ นี่นะคะ เราจะเห็นเจ้าหน้าที่เนาะ ถือป้ายบอกนะคะ ว่าจะไปโอเตมาชิ เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนะคะ เป็นรถมูเรียวนะคะ ก็คือ free shuttle bus เนี่ยมาทางนี้ ก็คือเป็นรถสีเหลืองๆที่เราเห็นจอดอยู่นี่เองนะคะ ก็คือเป็นฮาโตะบัสนะ ก็ถือว่าการจัดการค่อนข้างดี เพราะว่าถ้าเราเดินไปเองเนี่ย เราอาจจะแบบ หลงก็ได้นะ เพราะว่าแดดมันร้อนมาก แล้วก็ เราก็ไม่เคยไปมาก่อนนะว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวตามไปเลยนะคะ ก็เจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็บอกว่าให้เราไปขึ้นบัสหมายเลข4นะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกอยู่ตลอด ไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นก็ เชื่อว่ามันไม่ยากเกินไป เนี่ยนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ย ยืนประจำนะคะ แล้วก็ คอยเรียกให้ขึ้น ไม่รู้ว่าเราต้องโชว์คูปองหรือเปล่านะ อ๋อ ไม่ต้องโชว์นะคะ
はい、ありがとうございます。
ใช่
前の席よりどうぞおかけください。
เขาก็ให้ขึ้นรถได้เลยนะคะ แล้วก็นั่งคนแรกเลยนะคะ กลัวไม่ได้ฉีดจัดนะ ตอนนี้ก็อยู่บนฮาโตบัสแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าศูนย์ฉีดเป็นยังไงนะ ร้อนมาก รถบัสออกแล้วนะคะ เราก็ต้องคาดซีทเบลต์ด้วยนะตามกฎ ที่นั่งเขาก็มีการแบบ กันมีบังเกอร์ค่อนข้างดีนะ สาวแซ่บเลือกนั่งเป็นแบบเก้าอี้ตัวแรกเลยนะคะ ก็ก่อนที่จะขึ้นรถใช่ไหมคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกตลอดว่าเราต้องขึ้นรถที่ชานชาลาไหนเนาะ แล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยยืนฉีดแอลกอฮอล์ก็ยังไม่ตรวจเอกสารนะคะ ก็เป็นระบบ trust เนาะ ก็ได้ชมเมืองโตเกียวไปด้วยเลยนะ บนรถบัสเนี่ยที่นั่งไม่เต็มนะคะ เขาก็มีการเว้นที่นั่งเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณImperial Palace นะคะ บริเวณรอบๆ ก็ถนนเส้นด้านหน้าตรงเนี้ยนะคะ สาวแซ่บเคยมาซ้อมวิ่งด้วย ตรงนี้เส้นทางวิ่งระยะทางประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะคะ เราก็จะมองเห็นพระราชวังอยู่ด้านใน แต่ว่าตอนนี้แบบ น่าจะมองกันไม่เห็นอะ มาดูอุณหภูมิกันนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ 32 องศานะคะ ที่โตเกียวเนาะ แดดร้อนมาก ที่ด้านหน้านะคะ ก็เป็นพระราชวังอันนี้ ระหว่างที่ไปฉีดนี่เราก็ นั่งดู หนทาง ข้างซ้ายและข้างขวา ภาวนาให้ ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดี ไม่แพ้ไม่เอฟเฟกต์นะคะ ตรงนี้นะคะก็เราสามารถมองเห็นสถานีโตเกียวได้เลยนะ ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยตรงนี้สวยงามมากๆ ตากล้องชอบนะคะ แต่ ด้วยความที่กล้องเราเนี่ยเป็นเลนส์วายเนาะ ดังนั้นมันก็ซูมไม่ได้นะคะ ถ้าซูมได้จะสวยงามมากๆ ตรงนี้ก็เป็น area นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับสถานีโตเกียวแล้วก็พระราชวังนะคะ มีรถไฟใต้ดินชื่อว่าโอเตมาชิ station นะคะ ก็จริงๆเรานั่งรถไฟใต้ดินมาลงที่โอเตมาชิก็ได้ แล้วก็เดินไปประมาณ 3 นาทีนะคะ แต่ทีนี้ ในเมื่อเขามีรถบัสฟรีบริการเนาะ เราก็เลย มาใช้บริการรถบัสดีกว่า ไม่ร้อนด้วย แล้วก็รถบัสเขาก็มีเที่ยวถี่มากๆนะคะ ถ้าใครจะนั่งรถบัสเหมือนสาวแซ่บนะ ก็ต้องเผื่อเวลาสักประมาณ 15-20 นาทีล่วงหน้าก่อนที่เราจะไปถึงนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยสาวแซ่บก็จองเวลาได้ตอนบ่ายโมง ก็มาถึงเที่ยง 26 นะคะ แล้วก็ขึ้นรถบัสออกบ่ายโมงเที่ยง 35 นะคะ ก็คิดว่าน่าจะไปถึงพอดี กับเวลาที่เราจองไว้ไปถึงก่อนเล็กน้อย
ご注意ください。
ใช่
左側遊歩道に沿ってお進みください。遊歩道に沿ってお進み。
ถึงแล้วนะคะ ก็เขาบอกให้เราเดินมาตรงนี้เนาะ ไม่รู้ใช่ตรงนี้หรือเปล่านะ ก็น่าจะใช่แหละ เพราะว่า ทุกคนก็มาตรงนี้เหมือนกันนะคะ แดดร้อนมาก ต้องอธิบายให้เพื่อนๆฟังก่อนเนาะ ก็เนี่ยนะคะ ใครทุกคนเนาะ ทุกคนที่อยู่ในญี่ปุ่นนะคะ ก็จะได้รับคูปองนะคะ ซึ่งคูปองอันเนี้ยทางสำนักงานเขตบ้านเราอ่ะ เขาก็จะจัดส่งมาให้ แล้วก็ในคูปองเนี่ย ใครได้แล้ว เราก็สามารถไปจองคิวฉีดวัคซีนได้ โดยจองกับทางเขตก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ตารางเวลาเนาะว่าเขาจะให้เราจองได้เมื่อไหร่ ซึ่งทางเขตที่สาวแซบอยู่อ่ะมันค่อนข้างช้า ช้ามากๆนะคะ สาวแซบได้รับคูปองมาล่วงหน้าแล้วเนี่ยจะประมาณเดือนหนึ่ง แต่ยังไม่สามารถจองได้เลย เพราะว่าเขายังไม่เปิดให้ช่วงอายุ ที่อายุสาวแซบอะจองได้ ดังนั้น ก็มีคนญี่ปุ่นนะคะ เขาก็แนะนำว่าให้มาจองของ Japan Self Defense เนาะ จะได้ฉีดเร็วกว่า แล้วก็ตัววัคซีนที่เราฉีดเนี่ย อันนี้มันเป็นโมเดอร์นา แต่ถ้าเรารอจากของทางเขตก็จะเป็นไฟเซอร์นะคะ ซึ่งตัววัคซีนก็แตกต่างกัน แต่ว่าทั้งคู่ก็เป็น mRNA เหมือนกัน โดยส่วนตัวสาวแซ่บมองว่าอะไรก็ได้ตอนนี้เนาะ จากยอดที่มันเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็จากภารกิจที่เราทำนะคะ เราต้องเดินทางบ่อยแล้วเข้าโตเกียวทุกอาทิตย์เลย เพราะว่าต้องมาทำงาน แล้วก็ครอบครัวก็อยากให้ฉีดเร็วๆนะคะ สาวแซ่บก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นไม่รอวัคซีนจากทางสำนักงานเขตละ ก็มาจองของศูนย์ส่วนกลางนะคะ Japan Self Defense ดีกว่า เนี่ยนะคะ ระหว่างทางก็จะมีแบบน้องนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็มาถือป้ายเนาะบอกทางอยู่ตลอด ว่า ที่ฉีดวัคซีนไปทางไหนนะคะ โอเค ตอนนี้ร้อนมากเลยเดี๋ยวสาวแซ่บไป รีบเดินก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันต่อนะ ไม่รู้ว่าด้านในจะได้ถ่ายไหม แต่ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็น ป้ายทางเข้านะคะ เขาก็ มีการแบ่งชัดเจน เดี๋ยวเราก็ต้องไปเข้าตรงนั้นเหมือนกัน
こちらの大規模接種センターは、本日の予約のある方、
ศูนย์นี้นะคะ ถ้าใครจะฉีดเนี่ยคือต้องจองล่วงหน้านะ
確認書類をお持ちの方が対象です。
ถ้าไม่ได้จองก็ไม่สามารถที่จะมาฉีดได้นะคะ
予約がない方の接種はでき
เขาก็จะมีแบ่งว่าฉีดครั้งแรกกับครั้งที่2นะคะ สาวแซ่บครั้งแรกก็เดี๋ยวเข้าช่องนี้ โอเค ถ่ายรูปไม่ได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้นะคะ สาวแซ่บก็ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เนื่องจากอาคารนี้เป็นของกองกำลังรักษาตนเองเนาะ ดังนั้นภายในเนี่ยเขาจะไม่ให้ถ่ายอะไรใดๆเลยนะคะ ทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็กล้องนะคะ หลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วก็ไม่ได้มีอาการแพ้อะไรใดๆนะคะ เนื่องจากสาวแซ่บเนี่ยแพ้ยา เขาก็เลยให้รอ 30 นาที แต่ถ้าเป็นคนที่แบบไม่ได้แพ้อะไรเลยก็แค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถบัสเนาะ นี่นะคะเราก็เดินตามกลุ่มผู้ที่ไปฉีดวัคซีนมาด้วยกันนะคะ ก็มารอเพื่อที่จะขึ้นรถฮาโตบัสนะ ไปต่อที่สถานีโตเกียว แต่ถ้าใครสะดวกที่จะ นั่งรถไฟใต้ดินนะคะ ก็สถานีที่อยู่ด้านหน้านี้ชื่อว่า ทาเกบาชินะคะ ทางออกที่4ก็ใกล้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกเนาะ แล้วเราก็จะไป รอขึ้น รถบัสกลับไปส่งที่สถานีโตเกียว กันต่อค่ะ การบริการเนี่ยในการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาค่อนข้างสะดวกรวดเร็วนะคะ เขาก็มีการบริหารจัดการค่อนข้างดีอะค่ะ เป็นระบบ ก็ พอฉีดครั้งที่1เสร็จเขาจะให้จองครั้งที่2เลยนะคะ ก็วันที่เขานับเนี่ยก็คือ4สัปดาห์ พอดี แต่ถ้าเราไม่สะดวก เราก็ต้องโทรไปเลื่อนไปเปลี่ยนวันได้ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไปเล่ารายละเอียดให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะคะ ตอนนี้ขอรีบไปขึ้นรถบัสก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ นี่นะคะ ฉีดเป็นที่เรียบร้อย ก็เจ็บเหมือนมดกัดแป๊บเดียวไม่มีอาการแพ้หรือว่ามีอาการใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็พยาบาลมือเบามาก ก่อนที่จะทำการฉีดอะค่ะ คุณหมอเขาก็ทำการตรวจด้วยเนาะ แล้วก็ถามว่า เราแพ้อะไร มีอาการอะไรหรือเปล่า เคยมีประวัติป่วยเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย เราก็คุยกับคุณหมอนะคะ ก็ค่อนข้างดี เดี๋ยวคืนนี้รอลุ้นกันว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรอีกหรือเปล่า แล้วก็คุณหมอที่นี่นะคะ เขาก็มีการบอกว่า ถ้าออกกำลังกายเนาะ ก็วันนี้ขอให้งดไปก่อน ไม่อยากให้แบบเหงื่อออกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนพลาสเตอร์ที่แปะอยู่อะค่ะ คุณหมอบอกว่าถ้าเราต้องแช่อ่างน้ำร้อนเนาะ ก็อย่าเพิ่งดึงออก ให้ค่อยดึงออกวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เวลามาเติมพลังกันนะคะ หลังจากที่เราไปฉีดวัคซีนมานะ เริ่มหิว เช็ดมือก่อน นี่ให้โชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็เป็นซูชิเซตนะคะ ที่สาวแซ่บสั่ง เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ซึ่งเซตนี้มาจากฮอกไกโดนะคะ แล้วก็มากินกันต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นปูจากฮอกไกโดนะ สาวแซ่บจะไม่ค่อยจิ้มอะไรมากเท่าไหร่ ก็จะกินแบบ original ไปเลย อันนี้ให้เชฟเขาใส่วาซาบิด้านในมาแล้วนะคะ กินเลยนะ อร่อยอ่ะ ได้เนื้อปูแบบเต็มๆ ต่อมาอันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ อร่อย ปลาหมึกมันจะมีความหนึบๆอ่ะ แล้วก็ตั้งแต่กินมาคำแรกจนถึงคำเนี้ย มีความรู้สึกว่ามันหวานอร่อย หรือว่าเราหิวก็ไม่รู้นะ กินต่อ ชิ้นนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ จะลองกิน กินแล้วนะ มีความคล้ายปลาหมึก ขอสั่งเพิ่มนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นความกุ้งคู่นะคะ กุ้งหวานมาก อร่อยอ่ะ อันนี้ทูน่านะคะ ด้านบนเป็นขิง มาแล้วนะคะ อันนี้ต้องรีบกินเพราะว่าเดี๋ยวสาหร่ายมันเหนียว ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ คืออันนี้ กินแล้วนะ ก็มาสรุปกันนิดนึงนะคะ หลังจากที่สาวแซบเนี่ยฉีดวัคซีนโมเดอร์นาผ่านไปเป็นเวลา 10 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มปวดที่แขนนิดๆนะคะ แต่ว่าไม่มีผื่นอะไรใดๆนะคะ แค่รู้สึกว่าปวดกล้ามเนื้อนะคะ ตอนนี้ก็กินยาแก้ปวดกล้ามเนื้อ อันนี้สอบถามกับทาง ลุงจี๊ดนะคะ หมอจี๊ดก็แนะนำว่า รับประทานยาได้กินยาแก้ปวดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปนิดนึงนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไทยในญี่ปุ่นนะคะ อยากจะไปฉีดที่ศูนย์ ที่สาวแซ่บไปฉีดนะคะ ของกองกำลังป้องกันตนเองนะคะ หรือว่า Japan Self Defense นะคะ ที่ศูนย์ tokyo ก็จะได้มาทำวิธีการเดียวกันนะคะ โอเค ก็หลังจากที่เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้รับคูปองเนาะ ก็ทางสำนักงานเขตเนี่ย เขาก็จะใส่ซองแล้วก็ส่งมาให้เราที่บ้านนะคะ โดยในตัวคูปองเนี่ย เขาก็จะมีหมายเลขนะคะ ก็เป็น หมายเลขว่าเราอยู่เขตอะไรนะคะ แล้วก็เลขที่คูปองของเรา แล้วก็ดูชื่อนามสกุลว่า ตรงกัน กับเราหรือเปล่า เป็นชื่อเราหรือเปล่านะคะ เราก็นำเอกสารคูปองเหล่านี้นะคะ เพื่อทำการจองค่ะ โดยใน ซองคูปองเนี่ย เขาก็จะมีรายละเอียดมาให้นะคะ ว่าในเนี้ยเขามีอะไรบ้าง คุณจะได้ฉีดวัคซีนของอะไรบ้าง ซึ่งสำนักงานเขตที่สาวแซบอาศัยอยู่อะค่ะ เป็นวัคซีนของไฟเซอร์ แล้วก็เขาก็จะมีวิธีการก็คือบอกว่าหลังจากที่ได้รับคูปองแล้วเนี่ยเราต้องไปเช็คในเว็บไซต์นะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ของสำนักงานเขตที่เราอาศัยอยู่แหละ ก็รอดูว่า อายุเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปลงทะเบียนเพื่อจองคิวฉีดวัคซีนได้เมื่อไหร่นะคะ โดยมากเขาก็จะแบ่งเป็นแบบช่วงอายุ 10 ปีอะค่ะ อย่างเช่น 40 ถึง 49 50 ถึง 59 ก็จะไล่เรียงกันไปนะคะ ซึ่งช่วงอายุของสาวแซ่บอะน่าจะเป็นคิวสุดท้ายเลยอะกว่าจะได้คิวเพื่อจองนะคะ ก็ สิ้นเดือนช่วงประมาณสิ้นเดือนสิงหาคม ทั้งที่เราอะได้คูปองฉีดวัคซีนตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมแล้วอะนะคะ ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าแบบมันนานอะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็ไปทำงานทุกวันใช่ไหมคะสาวแซ่บก็ต้องเข้าโตเกียวไปทำงาน แล้วก็มีออกไปถ่ายคอนเทนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดความไม่สบายใจ เพราะว่าอย่างพี่อบลุงเขาก็ฉีดแล้วนะคะพี่อบลุงก็ฉีดเป็นโควต้าของบริษัทนะคะเขาก็จัดหามาแต่ว่าบริษัทพี่อบลุงอ่ะเขาฉีดให้แค่พนักงาน แต่ว่าไม่ได้ฉีดให้ครอบครัว ดังนั้นสาวแซ่บก็เลยไปปรึกษาเพื่อนคนญี่ปุ่น เพื่อนคนญี่ปุ่นก็เลยแนะนำว่า ที่โตเกียวอ่ะเขาก็มีศูนย์ฉีดนะ ก็เป็นศูนย์ฉีดของกองกำลังป้องกันตนเอง ใครที่ได้รับคูปองแล้วเนี่ยมีสิทธิ์จองทุกคน ให้ลองไปจองดู ซึ่งเขาก็จะเปิดรับการจองอ่ะเป็นแบบช่วงๆอะค่ะ ก็ใน1สัปดาห์เนาะ อย่างสมมติว่าที่สาวแซ่บจองได้อะสาวแซ่บจองวันจันทร์แล้วก็ฉีดวันศุกร์เขาก็จะมีรอบบอก แต่ว่ามันต้องใช้ความเร็วนิดนึง เพราะว่า 20 นาทีมันก็แบบเต็มหมดแล้วอะค่ะ โชคดีมากที่จองได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจไม่คิดเยอะเลยก็ไปฉีดที่ศูนย์นี้ แต่ว่าตัววัคซีนนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อโมเดอร์นาเนาะ ก็เป็น mRNA เหมือนกัน ก็ปรึกษากับลุงจี๊ดแล้ว ลุงจี๊ดบอกว่าฉีดไปเถอะอะไรก็ได้ ฉีดไปก่อนนะคะ โอเค แล้วก็มาดูเอกสารที่มาในซองนะคะ นอกจากจะเป็นตัวคูปองแล้ว ก็เป็นรายละเอียดนะคะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถกรอกจากที่บ้านไปได้เลยนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ปากกาที่ลบไม่ออกเนาะ ถ้าเป็นปากกาที่ลบออกเราต้องกรอกใหม่ ก็ใส่ที่อยู่ชื่อ วันเดือนปีเกิดนะคะ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อายุ ก็พอไปถึงที่ศูนย์แล้วเนี่ย เขาก็จะมีการวัดอุณหภูมินะคะ แล้วเขาก็จะปริ้นมาเป็นกระดาษ แล้วก็เอากระดาษนั้นนะ มากรอกตัวเลขใส่ตรงนี้นะคะ นอกจากนี้เขาก็จะมีคำถามเนาะว่าเราเคยฉีดวัคซีนมาแล้วหรือยัง ถ้าฉีดมาแล้วครั้งที่1เนี่ยฉีดวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ครั้งที่2วันที่เท่าไหร่เนาะ แล้วเขาก็จะถามว่าเราเคยมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพ เคยแพ้ยา เคยแบบฉีดวัคซีนแล้วมีอาการอะไรหรือเปล่า ถ้าเป็นสุภาพสตรีเขาก็จะถามว่าแบบเราตั้งครรภ์ไหมอะไรเงี้ย แล้วเราก็เคยป่วยเป็นโรคแบบเขาก็จะมีชื่อโรคมานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบคิดว่าแปลไม่ได้อะสาวแซ่บว่ามันไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่ามันจะมีฉบับเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยด้วยนะ รู้สึกจะมีบางสำนักงานเขตเขาทำอะค่ะ อันนี้เราสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตเนาะ เสร็จปุ๊บเราก็ติ๊กช่องนะคะ พอติ๊กเสร็จแล้วเราก็เซ็นชื่อ พอเซ็นชื่อเสร็จเราก็นำใบนี้เนี่ยรวมกับคูปองนะคะ แล้วก็เอกสารประจำตัวซึ่งได้แก่ไซริวการ์ด ก็คือแบบจำตัวชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าใบขับขี่ของที่ญี่ปุ่นนะ หรือพาสปอร์ตก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่าเขาจะไปเช็คว่า ชื่อสกุลเราที่อยู่เนี่ยมันตรงกันกับบัตรประจำตัวเราหรือเปล่า เสร็จปุ๊บ ทางเจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็จะใส่แฟ้มนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย สำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจภาษาญี่ปุ่น หรือว่าแบบไปคนเดียวก็จะแบบเฮ้ยงงๆอ่ะกลัวเดินเข้าไปคนเดียว เพราะว่าช่วงเนี้ยเขาให้ไปแค่คนเดียว เพราะว่าช่วงโควิดเนาะก็จะไม่มีผู้ติดตามอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยไม่ต้องกังวลให้ดูสีแฟ้มที่เจ้าหน้าที่เขาใส่นะคะ เท่าที่สาวแซบจำได้นะ จะมีสีแดงสีฟ้า สีเหลืองสีเขียว แต่สมมติสาวแซบได้สีเขียว ก็เดินตามเพื่อนที่ถือแฟ้มสีเขียว แต่ถ้าเราเดินตามเพื่อนไม่ทันไม่ต้องห่วง เขามีเจ้าหน้าที่ทุก 200 เมตร เจ้าหน้าที่เนี่ยจะคอยไกด์เรา ว่าไปตรงไหนขึ้นลิฟต์ตรงไหน เอาไปรอตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ แล้วก็คุณหมอใจดีพยาบาลใจดี สาวแซ่บใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวล ตั้งแต่ ลงทะเบียนวัดอุณหภูมิ ตรวจเอกสารนานา แล้วก็ฉีดวัคซีนเนี่ยใช้เวลาไปทั้งหมด 15 นาที แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องนั่งรอเพื่อดูเอฟเฟกต์ใช่ไหมคะ อย่างสาวแซบเนี่ยคุณหมอให้นั่งรอ 30 นาที เพราะว่าเคยมีประวัติแพ้ยาเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีประวัติแพ้ยามาก่อน ไม่เคยแพ้อะไรใดๆเลยก็ 15 นาทีค่ะ สำหรับการฉีดครั้งที่2ที่ศูนย์เนี้ย พอเราฉีดยาเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็จะมาตรวจเอกสารเรา แล้วเขาก็จะให้เราอะเลือกเวลา เพราะว่าเขากำหนดวันมาแล้วนะคะ โดยมากก็คือนับต่อไป 4 สัปดาห์เป๊ะๆนะคะ 1 เดือน แล้วเขาก็ให้เราเลือกเวลาว่าเรา มาฉีดวัคซีนเวลานี้โอเคไหม ถ้าไม่โอเคเราก็บอกเวลาเปลี่ยน แต่ถ้าวันนั้นเนี่ยเราไม่สะดวกเราอยากจะเปลี่ยนเป็นวันอื่น เราไม่สามารถเลื่อนได้ เขาจะให้เบอร์โทรศัพท์มา แล้วเราก็โทรเพื่อที่จะขอเลื่อนวัน หลังจากนั้นก็นั่งรอตามกำหนดใช่ไหมคะ พอนั่งรอเสร็จแล้วก็ โอเค ไม่มีอาการก็กลับบ้านได้ เจ้าหน้าที่ก็จะไกด์ว่าคุณต้องลงลิฟต์ตัวไหนต้องไปยังไงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้สาวแซบก็ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะ stay safe นะคะ ปลอดภัยจากโควิด-19 เหมือนกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ